เงิน รายได้บางส่วนที่จำหน่ายวัตถุมงคลก็จะแบ่งไปทำบุญนะครับผมไว้บำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ ใช้ในงานสาธารณประโยชน์นะครับผม ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ ติดตามช่องสไตล์คนปทอนครับผม ครับวัตถุมงคลนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับผมคือเป็นวัตถุมงคลบางส่วนนะที่เก็บ สะสม เอาไว้นะครับมีไม่เยอะนะครับผม ผมเป็นคนที่ บูชาวัตถุมงคลไม่ค่อยเยอะนะครับ มีไม่เยอะแต่ก็อยากแบ่งปันให้ พี่ๆเพื่อนๆ ได้บูชาในราคาที่เอื้อมถึงไม่แพงนะครับผม ราคาแค่หลักร้อยนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือวัตถุมงคล ส่วนมากที่ได้มาคือได้มาจาก ของเพื่อนบ้างครับแล้วก็ตามวัดนะครับเวลาไปทำคลิปนะครับผม แล้วก็มีตามแผงบ้างนะครับ แต่ตามแผงตามไม่เยอะจะไม่เยอะนะครับผม วัตถุมงคลนะฮะที่อยากจะแบ่งปันนะครับ อันนี้คือเป็น พระผงไฟพระฤกษ์นะครับ ออกวัดทรัพย์ลำไยนะครับต้นลำไยนะครับที่เมืองกาญนะผม ปีสี่เก้านะครับ นี้ได้ ไฟพระฤกษ์จาก องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จุดนะครับผม ก็ มีพระเกจิอาจารย์นะครับสมัยนั้นปลุกเสกนะครับ นะครับรุ่นไฟพระฤกษ์ ปีสี่เก้านะครับ ตรงนี้เปิดไม่แพงครับผมเปิดแค่ราคาแค่ร้อยเดียวนะครับผม หนึ่งร้อยนะครับผม ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไฟพระฤกษ์นะครับ พระสวยๆนะผม นี่เป็นเหรียญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับออกวัดอมตะรสนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ตรงนี้ก็ เปิดราคาไม่แพงนะครับผมเป็นผ้าแท้ดูง่ายนะครับเปิดแค่ราคาแค่ร้อยเดียวนะผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ บูชาแบ่งๆกันไปนะครับผมแบ่งปันนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยนะครับผม นี่ครับสนใจก็ทักนะครับเป็นพระดีพิธีหมู่ครับ จะไม่ผิดก็มีหลวงปู่แช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่อคูณนะปลุกเสกนะครับ นี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรปีสามเจ็ดนะผม รุ่นรวย รวยรวยมั่งมีสีสุขนะครับ เนี่ยองค์ละร้อยเหมือนกันนะผม รุ่นนี้ น่าจะเป็นพระพิธีหมู่นะครับ ออกแบบเสมาได้สวยเหมือนพิมพ์ยุคก่อนเลยนะครับผมเป็นพิมพ์ยุคก่อนเลยนะครับ นี่เป็น พระพิมพ์ฉี่เสือ เนื้อแร่ครับเขาพรมชะแง้นะครับ ตรงนี้ ก็อยากจะออกเหมือนกันนะผมราคาไม่แพงนะครับ เป็นพระแท้นะปี ปีสามศูนย์นะผมแต่สภาพก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าสวยก็หลายตังค์อยู่นะครับผม สภาพนี้พร้อมเรื่องมาเปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบ ครับ พิมพ์ฉี่ฉี่เสือเล็กนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบพร้อมเลื่อมนะครับ พร้อมเลี่ยมบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับผม เลื่อมใส อันนี้ก็เป็น ชุด ไตรภาคีนะครับ ชุดไตรภาคี น้อยนะครับออกวัดใหญ่นะครับวัดพระพุทธชินราชหลวงพ่อพระพุทธชินราชครับ ปีหนึ่งห้าในพิธีมหาจักรพรรดินะครั้งที่สองในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม จะมีพระพุทธชินราชพระชินสีแล้วก็พระศรีศาสดานะครับผมปีหนึ่งห้า รุ่นนี้มีพระเกจิร้อยเก้ารูปนะปลุกเสกนะครับแล้วก็ รุ่นนี้เป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกนอกวัดด้วยนะครับผม ตรงนี้แอดมินเขาเก็บไว้นะครับผม เก็บเขาเก็บไว้นะครับ สวยนะผมเนื้อเนื้อเนื้อนวะแก่เงินนะครับ พระองค์นี้ไม่ทราบที่นะผม เปิดราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ไม่ทราบที่เลยอยู่ที่ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาท พร้อมเลื่อมพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมใช้บูชาเลยครับ พระผงเนื้อดินนะครับผมมีเส้นเกศาด้วยนะครับ มีเส้นเกศาด้วย นี่เหรียญ รุ่นเศรษฐีอุดมทรัพย์ วัด ไทยพัฒนานะวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เหรียญหลวงปู่นะครับรุ่นนี้เปิดสองร้อยนะครับเปิดราคาสองร้อย ปู่สวงนะครับ ผิวลุ้งนะครับเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ รุ่นเททองครับ หลวงพ่อสวัยวัดปรีดารามนะผมอันนี้เพิ่งบูชามาจากวัดนะครับ ราคาที่บูชามาคือสามร้อยนะผมอันนี้ผมเปิดราคาเท่าเท่าทุนนะเท่าวัดนะครับราคาสามร้อยนะครับผม รุ่นเททองพร้อมกล่องนะครับ นี่ออกปี สามเจ็ดหรือสามแปดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมสามเจ็ดหรือสามแปดนี่นะครับ พ่อสวัยวัดปรีดารามเทพเจ้าแห่งคลองจินดานะครับ นี่หลวงปู่คำพันธ์นะอันนี้ผมล้างผิวนะล้างไม่ค่อยดีนะผม รุ่นพี่มหาทรัพย์นะครับวัดธาตุมหาชัยนะครับ มีรันนัมเบอร์นะผม รุ่นนี้เปิดราคาอยู่ที่สองร้อยนะครับผมฉลองครบอายุแปดสิบปีนะครับ เปิดราคาอยู่ที่สองร้อยนะครับ ตรงนี้พระ พระพุทโธน้อยครับพิมพ์กลางนะครับผม วัดอาวุธนะครับข้างหลัง อักษรบาลีพุทโธนะครับผม ปีหนึ่งหนึ่งนะครับรุ่นนี้มี ผสมมวลสารนะครับที่ทัน ที่แตกหักนะครับของคุณแม่บุญเรือนนะครับผมโตมุนเติมนะผม ผสมอยู่จำนวนมากนะครับ รุ่นนี้ผมเปิดอยู่ที่สามร้อยนะครับผมราคาสามร้อยครับปีหนึ่งหนึ่ง นะครับพร้อมกล่องนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะพร้อมกล่องนะครับ นี่ก็เป็น พระพิชิตมารปีหนึ่งสี่นะผมที่ หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกนะครับแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปมาสมัยนั้นนะปลุกเสกนะครับผมก็มี จำได้ก็มีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมด้วย ที่สำคัญนะครับมีผงพายกุมารผสมอยู่นะครับผมนี่ครับ พายกุมารผสมอยู่ครับ พระพิชิตมารนะผม ครับอันนี้ แตกอยู่ที่วัดนนข้างครับนครราชสีมานะผมนครราชสีมา ข้างหลังเป็นยันห้านะครับ นะโมพุทธายะครับ เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ มูลออกโดยมูลนิธิธรรมรัตน์ธรรมทัศน์นะครับผมปีหนึ่งสี่นะครับผม ช่วงปีหนึ่งสี่หลวงปู่ทิมท่านยังแข็งแรงมากนะครับ มีส่วนผสมของผงพรายนะครับ ถ้าส่องถ้าลงกล้องก็จะเห็นมันมีเศษทองนะครับ มีเศษเห็นมีเศษทองผสมอยู่ด้วยนะครับผมเศษทองคำเปลวนะครับผสมอยู่ด้วยตรงนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคาแค่สี่ร้อยนะครับ เปิดราคาให้สี่ร้อยครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับจากวัดเลยนะครับผมนี่บูชาจากวัดนะครับ พระปิดตา เนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ ในงานออกในงานฉลองพิพิธภัณฑ์นะครับ และพระมหาธาตุเจดีย์วัดหนองโพนะครับผม ปีห้าแปดนะครับ ข้างใต้ฐานก็มียัน พุทธซ้อนนะครับ เป็นยันประจำองค์หลวงปู่นะครับผม แล้วก็มี run number นะครับผมนี่ run number ที่วัดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับตรงนี้ผมขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผมเปิดที่ราคาที่สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบ ไม่ต้องเดินทางไปวัดนะครับผม สองร้อยห้าสิบนะครับ ปิดตาหัวจรวดนะครับเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ นี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะผม วัดดอยยายหอมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างแค่พันเหรียญเองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับสร้างแค่พันเหรียญครับที่สำคัญคือผมให้หลวงปู่ท่าน หลวงพ่ออวยพรท่านจารย์ให้นะครับผมท่านเป็นเจ้าวาดวัดดอยยายหอมต่อจากหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ครับจานครับผม นี่เป็น run number อยู่ เป็น เหรียญ หนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยเข้าพิธีพุทธาภิเษก หลายวาระนะครับ ทั้งที่วัดจุฬามณีก็ เวลาที่หลวงพ่อไปพุทธาภิเษกนะก็ท่านก็จะเอาเหรียญรุ่นนี้นะ เข้าพิธีด้วยนะครับ แต่ ปีห้าเจ็ดตั้งแต่ ออกตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณยังไม่ดังนะผม ตรงนี้ผมเปิดสี่ร้อยนะครับ เหรียญสี่ร้อยเพราะว่าหายากครับมีแค่พันเหรียญนะผม นี่พร้อมรอยจานนะครับหลวงปู่นะครับผม ปู่จานให้นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ผมมีสองเหรียญนะเหรียญหนึ่งผมเอาไว้บูชานะครับนี่ก็แบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับเป็นพระที่ สร้างก่อนกระแสนะครับผมที่สำคัญพระอาจารย์อิฐท่านก็ปลุกเสกนะครับที่ท่านพระอาจารย์อิฐท่าน จะมีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยท่านก็จะนิมนต์หลวงพ่ออวยพรนะครับผมท่านไปปลุกเสกด้วยเสมอนะครับผมเพราะว่าท่านเคารพและนับถือหลวงพ่ออวยพรมากนะครับ แต่ตรงนี้ก็เลย กลายเป็นว่าปลุกเสกหลายวาระนะครับผม นี่ครับ พร้อมกล่องนะครับผมพร้อมกล่อง นี่ครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ ปีห้าเจ็ด อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงปู่หงนะครับ พระโพธิสัตว์แห่งจังหวัดสุรินทร์นะผม สุฐานทุ่งมนครับรุ่นนี้ ออกในงานกฐินปีห้าห้านะครับ ใต้ฐานอุดผงนะผมอุดผง รู้สึกเข้มขลังมากนะผม ตรงนี้ผมเปิดไม่แพงครับผมเปิดที่ราคาแค่สามร้อยนะครับ นี่ครับ ราคาแค่สามร้อย นะครับ ออกปีห้าห้านะครับ ใต้ชายสังกตินะครับแล้วก็มี ประทับ ปั๊มโค้ดนะครับผม นะครับ นี่ก็อุดผงนะครับอุดผงหลวงปู่นะครับราคาสี่ร้อยนะครับ เอาราคาสามร้อยนะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญเต่าหลวงพ่อเกษมนะครับ เต่าหลวงพ่อเกษมรุ่นนี้เนี่ยออกปีสามเจ็ดนะครับ นี่หายากนะครับผม สามสิบเมษายนสองห้าสามเจ็ดนะครับ ครับ นี่ผมเปิดอยู่ที่สามร้อยนะครับผม เปิดสามร้อยนะเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ อยากแบ่งปันนะครับผม สนใจองค์ไหนก็ ทักมาได้ครับก็จะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผม เงิน รายได้บางส่วนที่จำหน่ายวัตถุมงคลก็จะแบ่งไปทำบุญนะครับผมไว้บำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ ใช้ในงานสาธารณประโยชน์นะครับผม เพราะว่าพระเครื่องวัตถุมงคลนี้ก็ได้มาจากพระพุทธศาสนานะได้จากครูบาอาจารย์นะครับ ก็เราจะแบ่งวัตถุรายได้นี้บางส่วนนะไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ เพื่อใช้ในงานให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ